ทุกๆคนมีความฝันและทุกๆคนมีเป้าหมายในชีวิตนะคะ อยู่ที่ว่าคุณจะไปถึงจุดนั้นหรือไม่ อยู่ที่ตัวคุณค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ อาจจะใช้ระยะเวลานะคะสำหรับบางคนนะคะ แต่อย่างน้อยๆเราก็ได้ลงมือทำค่ะ ถูกต้องนะคะ ถูกต้องไหมคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน เจอกับช่องเปรี้ยว Channel อยู่แล้วเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายในการทำงานของอาทิตย์แรกนะคะ เดือนมกราคมนะคะ มื้อนี้เป็นวันที่5แล้วเป็นวันพุธพอดี มื้ออื่นเปรี้ยวหยุดค่ะ มื้อนี้เปรี้ยวก็เล่นมาทำงานเล็กน้อยแล้วก็มาตรวจสอบความเรียบร้อยนะคะ แล้วเปรี้ยวก็เลยจะทำวิดีโอไว้นะคะพอกลับฮอดบ้านเปรี้ยวจะ ได้เฮ็ดอย่างอื่นนั่นแหละค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามื้อนี้เปรี้ยวก็จะมาเว้าถึงวิดีโอที่เปรี้ยวเฮ็ดไปนะคะเกี่ยวกับซื้อบ้านแล้วก็เปรี้ยวเจอบ้านหลังนึงเปรี้ยวถูกใจมากนะคะ แต่เปรี้ยวบ่มีโอกาสไปเบิ่งเปรี้ยวก็เลยส่งแฟนไปแทนนะคะ ไปเบิ่งนะคะเปรี้ยวก็เตรียมเอกสารทุกสิ่งทุกอย่างที่เปรี้ยวเห็นในอินเทอร์เน็ตนะคะ เฮาก็เข้าไปเบิ่งใน โฮมเพจเนาะค่ะเนาะมันจะมี โฮมเพจสำหรับซื้อห้องจังซี่นะคะเปรี้ยวก็เข้าไปเบิ่งเปรี้ยวชอบอันใดอย่างซี้นะคะ นั่นแหละค่ะคือการเข้าไปเบิ่งในโฮมเพจนะคะต่างแต่ละที่ต่างกันนะคะของเปรี้ยวเปรี้ยวก็เข้าไปเบิ่งใน hemnet.se นะคะเสร็จแล้วเปรี้ยวก็เข้าไปเบิ่งว่าอันใดที่เปรี้ยวมักเปรี้ยวมักเสร็จแล้วเฮาชอบในอันที่เฮาต้องการแล้ว เฮาก็ไป สมัครนะคะสมัครบอกเขาว่าเฮามีความสนใจอยากไปเบิ่งตรงนี้เขาก็จะให้แคตตาล็อกมาเป็นรูปบ้านเป็นอีหยังมาให้เฮาจังซี้นะแม่นบ่ค่ะ เขาก็จะนัดหมาย เวลานะคะตอนนั้นเขานัดหมายเป็นวันพฤหัสนะคะตรงกับตอน5 โมงแลงนะคะ แต่เปียวเฮ็ดงานเลิกทุ่มนึงวันนั้นนะคะเปียวก็เลยส่งพ่อใหญ่ไปแทนนะคะ พอพ่อใหญ่ไปเบิ่ง กับ เพื่อนของเพิ่นเนาะค่ะห้องที่เปียวต้องการที่เปียวใฝ่ฝันเอาไว้นะคะตอนนั้นเป็นเดือนกุมภาพันธ์ค่ะพี่น้องจ๋าพ่อใหญ่แล้วก็ไปเบิ่ง พอเราไปเบิ่งเปียวไปเฮ็ดงานพี่น้องรู้บ่เปียวลุ้นนะแม่ค่ะเพราะว่าเปียวเฮ็ดงานมันเป็นบ้านที่เปียวชอบนะเนาะค่ะเนาะเปียวเห็นในรูปปุ๊บเปียวเปิดเบิ่ง อันในอินเทอร์เน็ตเนาะค่ะ ก่อนสินอนเปียวสิมักเปิดเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เบิ่งมือถือน่ะ เปียวแบบ พี่น้องมันมักอ่ะเวลาเราเจออีหยังมันเป็นเคมีนะแม่เคมีสแตมมันแบบว่า ถูกใจนะแม่ถูกใจสิ่งนี้จริงๆนะเฮาก็เบิ่งโอ้ชอบฝัน บอกที่รักฉันอยากได้ฉันอยากได้ แฟนก็บอกโอ้ เอาอีกแล้วเตะ ส่งพ่อใหญ่ไปพ่อใหญ่ก็เลยไปกับเพื่อน2คน เพราะตอนแลงพี่น้องข่อยเฮ็ดงานข่อยก็บ่เป็นอันเฮ็ดเด้ ข่อยแบบตื่นเต้นนะแม่ <laughs> ข่อยตื่นเต้นข่อยลุ้นว่าแฟนข่อยสิว่าจั่งใดเพราะแฟนข่อยไปเบิ่งแล้วเพิ่นก็จะมาบอกข่อยจังซี่นะแม่ค่ะ นั่นล่ะค่ะพอพ่อใหญ่ข่อยกลับมาฮอดบ้านเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่ข่อยก็เลยมาเว้าสู่ฟัง ที่รัก บ้านที่เธอไปที่เธอชอบนะฉันไปเบิ่งมาแล้วเด้อกับเพื่อน ฉันละบ่ถูกใจ เป็นหยังคือบ่ถูกใจข่อยก็เลยว่าเนาะ อันบัดที่ตานี่พ่อใหญ่เลยว่า บ้านน่ะที่รัก บ้านน่ะ เก่าบ่ส่ำใดเดะ แต่สีสันมันหลากหลายมันบอกบ่ถูกแล้วก็ในบ้านมันก็มีกลิ่นแปลกๆ ผมบ่ชอบเลยที่รัก <laughs> บ้านหลังนี้มันมีทั้งหมด3ชั้นนะคะพี่น้อง มันมีห้องใต้ดิน ห้องใต้ดิน หลังจาก เดี๋ยวเบลจะมาเล่าให้ฟังบัดนั้นเนาะค่ะเดี๋ยวเว้าเรื่องอธิบายให้ฟังก่อน ห้องใต้ดินนะคะ จะมีห้องใต้ดิน เสร็จแล้วก็จะเป็นชั้น2ชั้น2นี่ก็จะเป็นห้องรับแขกแล้วก็ห้องครัว นะคะ แล้วก็เป็นทางเข้า แล้วชั้นที่3นี่ก็จะเป็นห้องนอน แล้วก็เป็นอีกห้องหนึ่ง สำหรับแบบว่าเฮ็ดเป็นออฟฟิศหรืออันหม้องเฮ็ดงานเอกสารกระดาษอิหยังซี้นะคะมีส่ำนั้นล่ะบ้านบ่หลังใหญ่ดอก หลังพอดีพอดีนะคะ แต่สนามหญ้าก็มีกว้างแหน่หน่อยหนึ่ง พ่อใหญ่บอกว่าโอเค สถานที่โอเคอยู่แต่ฉันคิดว่าบ้านมันแปลกๆจั่งใดก็บ่รู้เลาว่าจั่งซี้เลาบ่อยากได้เลาบ่มัก ข้อยก็รู้สึกเสียใจนะแหมพี่น้องคล้ายๆว่า มันเป็นอิหยังที่เราชอบนั่นแหมข้อยบอกบ่ถูกว่าเป็นอิหยังข้อยชอบมากข้อยชอบหมายเลขข้อยชอบสถานที่ มันเป็นอิหยังที่บ่เคยเป็นมาก่อนนะคะว่า เวลาที่เราถูกใจสิ่งใดแล้วเราบ่สามารถนอนหลับได้นะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับเหมือนคนซื้อกระเป๋ายี่ห้ออยากได้กระเป๋ายี่ห้อแล้วแบบหลุยส์หรือกุชชี่หรือว่าอิหยังก็ว่าไปเนาะค่ะเนาะ แล้วแบบอยากได้น่ะแหมกินบ่ได้นอนบ่หลับแบบอกหักกันจั่งซี้น่ะแหม แฟนก็เลยบอกว่าเอาจั่งซี้ซะเลาเห็นเปรี้ยว เสียใจแล้วก็เว้าแต่เรื่องเดิมๆซ้ำซากซ้ำซาก <laughs> เลาก็เลยไปติดต่อ นายหน้าที่ขายบ้านตัวนี้นะคะ เขาจัดประมูลกันแล้วอาทิตย์หน้าจั่งซี้นะคะ เพราะว่าเขาจะเตรียมวางเงินมัดจำเขาก็จะหาพวกไอ้คล้ายๆกับว่า เขาเอิ้นว่าอิหยัง statement เนาะค่ะเนาะ statement ของธนาคาร ว่าส่ำใดส่ำใดแล้วก็เอามาแข่งกันนะคะ แล้วก็มาแข่งกันประมูล บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่ราคาส่ำใดส่ำใดแล้วก็ประมูลกันขึ้นนะคะ จนเป็นที่น่าพอใจแล้วก็ขายจั่งซี้นะคะ นั่นแหละค่ะ เขากำลังจะประมูลกันแล้วจั่งซี้นะบัดที่ตานี้แฟนเปียวก็เลยไปขอเขาว่า ขอโทษเด้อครับภรรยา sambo ของฉัน sambo นี่คือแฟนที่ ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแต่ยังไม่ได้แต่งงานหรือจดทะเบียนนะคะ นั่นล่ะ อันเขาอยากเห็นห้องมากเลย เขาอยากเบิ่งได้บ่เขาชอบ เพิ่นเลยเปิดโอกาสโอเคเอาจั่งซี้แล้วกัน อันมื้ออื่น มื้ออื่นมาได้บ่ให้เขามาผู้เดียว เจ้าพาเขามา คือบ่ให้คนอื่นมานะคะ คือข่อยกับแฟนข่อยไปจั่งซี้นะคะ เพราะว่าเขาปิดการนะการให้ดูแล้วนะแหมค่ะ เพราะว่าเขาก็ต้องไปเฮ็ด report เฮ็ดอิหยังเพื่อที่จะประมูลในอาทิตย์ถัดไปจั่งซี้นะแหมค่ะ ถ้าจำบ่ผิดนะมื้อถัดไปหรืออาทิตย์ถัดไปนี่แหละ นั่นล่ะค่ะ เอาเป็นว่าจั่งซี้เนาะ แล้วบัดทีตานี่ พอเปรี้ยวไปเนาะพี่น้อง พี่น้องคิดเอาแล้วกันเดือนกุมภาแห้งแล้งไปหมด หิมะก็ตก แล้วก็ขี้ดินก็แห้ง ต้นไม้ก็ตาย แข็งแงงแข เจ้าคิดว่ามันสิเห็นความสวยงามบ่ แล้วไปตอน8 โมงเช้า เขามีเวลา8 โมงเช้าแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็จะประมูลอหย่างสิเนาะโอ้ยข่อยดีใจหลายพี่น้องข่อยฟ้าวไปเลยค่ะข่อยเปิดเขาก็เลยสวัสดีเขาก็พยายามอธิบายเนาะข่อยเปิดประตูเข้าไปจ้ะจิ้นก็เชิญห้องนี้ข่อยก้าวขาเข้าไปในบ้านพี่น้องข่อยบอกอันพนักงานขายว่า ฉันต้องการบ้านหลังนี้ <laughs> แฟนเปรี้ยวหยิกเปรี้ยวไว้อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวเบิ่งก่อน เปรี้ยว slow slow พี่น้องเปรี้ยวเป็นคนนั้นเป็นอะไรอยากอายเจ้าของเปรี้ยวเว้าย้อนหลังกลับมาแล้วเปรี้ยวอยากอายอยากอายยังไงยังก้าวขาเข้าไปในบ้านแล้วบ่หันไปหาเขา ฉันต้องการบ้านหลังนี้ ฉันจะเอาบ้านหลังนี้ พอที่ตาเนี่ยแฟนเปรี้ยวที่รักไม่ได้นะ คุณต้องดูก่อนจบอันพนักงานขายก็เลยบอกว่าใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆนะคะคุณลูกค้าหรืออย่างเนี้ยไปก็บ่รู้เพิ่นบอกไปก็หัวล่ะเดี๋ยวฉันจะไป present ให้คุณเห็นนะว่าเปรี้ยวส้มแน่เด้อค่ะเปรี้ยวเพิ่งเลิกงานเปรี้ยวฟ้าวเฮ็ดวิดีโอ อันฉันจะพาให้คุณไปดูห้องก่อนนะคะ เอาเป็นว่าเราไปดูห้อง living room ก่อนนะคะเพิ่นก็อธิบายนั่นอธิบายนี่ครัวอันนั้นอันนี้เปรี้ยวก็แนมออกไปหน้าต่างค่ะพี่น้องแนมออกไปหน้าต่างเปรี้ยวเห็นรถแล่นอยู่เทิงสะพานเปรี้ยวว่าโอ้ยถ้าฉันเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ฉันคงจะมีความสุขแน่เลยก็ฝันหวานของเปรี้ยว แล้วอาจารย์มองออกไปหน้าต่างอีก คือหน้าต่างหน้าบ้านนั่นสินะเปรี้ยวก็คิดไปเปรี้ยวก็ฝันหวานของเปรี้ยวไปเนาะเปรี้ยวก็บอกเขาอยู่หั่นล่ะฉันอยากได้บ้านหลังนี้ ฉันเข้าใจ ฉันเข้าใจ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องใต้ดินแล้วก็ข้างบนเนาะเขาพาไปเบิ่งหมดทุกห้อง พอเบิ่งเสร็จจึ๊บหมดแล้วไปเห็นในห้องนอนมันมีเป็นแบบเป็นแผ่นอีหยังบางอย่างอะก็เหยียบเบิ่งบ้านมันคือสิสมๆแต่ก็เลยกระทืบกระทืบเบิ่ง <laughs> เพราะอย่างเขาก็เลยว่าอุ้ยตรงนี้มันเป็นช่องของช่องลมนะอีหยังสิเขาก็สิแนะนำให้เบิ่งหมองใดมีตำหนิเขาก็จะบอกอีหยังสินะแม่ค่ะอยู่นี่เขาซื่อสัตย์เนาะตรงใดมีตำหนิอันนี้ตรงใดจังใดเขาสิบอกหมดนะคะ อันใดซ่อมแซมต่อวันปีใด อันใดที่ยังทันได้ซ่อมแซม ตรงใดชำรุดหรืออิหยังเขาก็จะบอกมันเป็นบ้านเก่านะเนาะค่ะเนาะบ้านเก่าตั้งแต่พศเปรี้ยวเกิดพุ่นละมั้งหลายปีมากค่ะเดี๋ยวจะไปหามานั่นแหละค่ะมาที่ตานี่พอเบิ่งเสร็จแล้วเอาละค่ะมาสรุปกัน พนักงานขายเขาว่าเนาะ เพิ่นก็ใจดีใจดีเลยยายอันนั้น อันคุณคิดเห็นเป็นเช่นไรคะ ตอนนี้เขาถามเราเด้แฟนเปรี้ยว no ตอนนี้คุณสามารถตอบได้แล้วในแฟนเปรี้ยวว่า ฉันชอบบ้านหลังนี้ ฉันจะเอาบ้านหลังนี้ Bra เขาว่า <laughs> แปลว่าดีมากบัดทีตานี่ เว้าขี้โม้ไปได้พี่น้อง เงินก็ทั้งให้ statement ก็ท่านไปทำธนาคารอยู่อยากได้บ้านหลังนี้ไปวางสิ บัดที่ตานี่พอเอา statement มาโชว์เนาะค่ะเนาะเขาก็จะเอาเงินของ รายรับ ทุกคนอาจจะสงสัยกันบอกค่ะว่าเป็นอย่าง คนที่เป็นเจ้าของกิจการขนาดเล็กเหมือนของเปียวกับของแฟนเนี่ยเขายังค่อยเบิ่งหลายเป็นปีแล้วก็ย้อนหลัง6 เดือนแล้วก็เบิ่งละเอียดเพราะอย่าง คนที่เป็นเจ้าของกิจการขนาดเล็ก คือเขาเป็นคนที่รับผิดชอบสูงคล้ายๆว่าเขาบ่มี คนจ่ายเงินให้เขานะคะเหมือนพนักงานจังซี่นะคะ พนักงานนี่คือเขาได้เงินเดือนตายตัวจังซี่นะคะ จากที่เขาได้เดือนละ30,000 40,000เขาก็จะได้อยู่จังซี่จังซี่ตลอดเวลาแม่นบ่ล่ะค่ะ แล้วมันก็คือเงินตายตัวแล้วก็ ถึงเขาจะหยุดพัก ร้อนจังซี่เขาก็จะได้เงินอีก 80%จังซี่นะคะแต่สำหรับเปรี้ยวกับแฟน คล้ายๆกับว่าเราต้องเป็นคนTa ansvar ansvar นี่คือจั่งความรับผิดชอบเองของบริษัทตัวเอง คือเราได้ขาดทุนหรือว่าได้กำไรก็จั่งเราจั่งได้ถอนออกมาเป็นเงินเดือนของตัวเองจั่งซี้นะคะ มันก็เลยเป็นอีหยังที่มองบ่เห็นว่า ในอนาคตข้างหน้าคุณจะมีเงินไหม เงินเดือนของคุณแต่ละเดือนมีประมาณทำส่ำใด เขาก็เลยเอามารวมกัน พี่น้อง หลังจาก statement อิหยังเสร็จเรียบร้อย พี่น้อง เงินเปรี้ยวมีหลายกว่าผู้ใหญ่ เปรี้ยวเก็บเงินเก่งบ่ไปเฮ็ดงานหลายนี่คือ สิ่งที่เปรี้ยวภูมิใจเลยเด้อพี่น้องข่อยเป็นแค่หมอนวดข่อยบ่ได้มีความรู้การศึกษาอีหยังสูง อย่างน้อยๆข่อยก็นวดลูกค้าข่อยก็ทำงานข่อยก็เก็บ อดออมประหยัดข่อยก็มีเงินเก็บหลายกว่าพ่อใหญ่ข่อยดีใจตรงนี้แหละค่ะนั่นแหละค่ะพอบัดที่ตานี่พี่น้องพอหลังจากที่ statement อิหยังโชว์เสร็จแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บถึงเวลาประมูลบ้านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ประมูลบ้านเขาก็เดี๋ยวก็เฮ็ดงานอีกเด้อบัดนี้ เขาก็จะส่งข้อความนะคะ เขาจะให้เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ให้เราส่งข้อความไป แล้วก็ทุกคนก็จะมันจะมีกลุ่มหนึ่งขึ้นมานะคะเขาตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมา แล้วผู้ใดก็จะเอาเงินลงไป10,000 20,000ถ้าผู้ใดรู้สึกว่าขั้นต่ำ5,000นี่แหละถ้าจำบ่ผิดนะคะ เมื่อก่อนคลิปก่อนที่เปียวเคยเฮ็ดเปียวบอกว่า10,000มันบ่แม่นนะคะ มันเป็น5,000ครั้งละ5,000ค่ะ ครั้งละ5,000 5,000โครเนอร์นะคะ 5 5 5 5 2 3 35ประมาณ15,000 15,000 บาทค่ะ แต่ละครั้งนะคะ แล้วพอที่ตานี่ถ้าผู้ใดมีหลายก็ เขาขี้คร้านส่งหลายรอบบางคนเขาก็จะตึ้งทีละหมื่นไปเลยสินะค่ะ หมื่นตึ้งตึ้งสินะแต่ต่ำสุดคือ5,000เนาะค่ะ จนมาถึงจุดสุดท้ายพี่น้อง จุดสุดท้าย จุดสุดท้าย พ่อใหญ่เบี้ยว บ่มีเงินต่อสู้แล้วพี่น้องเอ้ย เงินหมด แฟนเปรี้ยว ส่งข้อความมาที่รักเฮาคงเป็นไปบ่ได้ดอก เพราะว่าเงินผมบ่เหลือแล้ว เงินหมดแล้ว เพราะเปรี้ยวตั้งเป้าหมายไว้แค่ราคางบเงินส่ำนี้จั่งซี้นะคะ เฮาบ่มีเงินต่อแล้ว เปรี้ยวเสียใจมากเลย แล้วถ้าผู้ใดจะ ปิดประมูลต้องส่งข้อความไปบอกเขานะคะ ส่งไปบอกเขาว่า เราปิดประมูลแล้วสินะพ่อใหญ่ก็เลยส่งข้อความไปบอกว่า ผมปิดการประมูล เพราะว่าเฮาบ่มีเงินแล้วพ่อใหญ่ว่าจั่งซี้เนาะค่ะ พอพ่อใหญ่ปิดการประมูลปุ๊บ พี่น้อง ฮู้บ่ว่าเกิดอิหยังขึ้น อันข้อความที่พ่อใหญ่ส่งไปมันบ่ไป เอ้า บาดทิตานี่ข่อยก็บ่รู้เนาะข่อยก็เสียใจไปแล้วล่ะข่อยอกหักไปแล้วบ่ได้ก็บ่ได้วะ พอเลิกงานมาพ่อใหญ่มาหาข่อยเฮ็ดหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสไม่หยังอ้วนว่าเลย ที่รักผมมีข่าวดีสิบอกคุณ คุณเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้แล้วนะ โอ้พี่น้องจะได้จะมาตั๋วกันแนวนี้เนาะสามีของข่อยนี่ตั๋วจั่งซี้ได้จั่งใด พ่อใหญ่ข่อยก็เลยบอกว่า ที่รักอีหลีคุณเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้แล้ว แต่ ถ้าพ้นคืนนี้ไป 24 ชั่วโมง ถ้าเจ้าของบ้าน say yes เจ้าเป็น เจ้าของบ้านทันที แต่เจ้าของบ้าน say no เจ้ากะบ่ได้เพราะว่าอยู่นี่นะคะ ถ้าเขาหย่าร้างนะคะ แล้วสามีภรรยาอัน บอกว่าบ่ต้องการขายบ้านแล้วสินะคะภายใน 24 ชั่วโมง คือเฮากับสูญเปล่านะคะ การประมูลกับสูญเปล่า คือเขาให้สิทธิ์ ให้เขาตัดสินใจนะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วหลังจากซื้อขายเซ็นสัญญาหรืออิหยังก็ตามนะคะ ภายใน 1 เดือนเขาจะให้ผู้ซื้อขายหรือ ผู้ซื้อขายทั้งสองฝ่ายนะคะ ใส่ความคิดแบบว่า ภายใน 1 เดือนนะคะ ว่าจะซื้อหรือจะยกเลิกอีหยังจั่งซี้นะคะ นั่นแหละค่ะมาติดตามตอนต่อไปเด้อค่ะว่า เปรี้ยวจะสำเร็จหรือไม่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเป็นกำลังใจให้เปรี้ยวอีกครั้งนะคะ ติดตามกันตอนต่อไปค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า บาย